بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่ครับชีวิตเราเนี่ยเราสร้างมาแบบคนที่มีปัญญานะเพราะนั้นเราเองจำเป็นต้องใช้ปัญญาแล้วลองมาหมุนปัญญาหาโลกกันดูครับ เรื่องราวที่ดูที่ มันถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ปัญญาแล้วดูโอ้เรื่องนี้เราก็มองแล้วผ่านเลยไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเป็นคนที่ใช้ปัญญาปั๊บโอ้โหเรื่องเพียงนิดเดียวแต่มันคิดอะไรได้เยอะแยะเลยครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ได้ไปหาอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ต้องการที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของอัลลอฮ์นะ อยากจะไปหาสัจจะความจริงว่าอัลลอฮ์มีอยู่จริงไหมก็ไปหาท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ อิหม่ามก็ คิดนี่คิดแบบคนที่มีปัญญาอิหม่ามคิดแบบคนที่มีปัญญาไม่ได้เอะอะโวยวายอิหม่ามชาฟีอีก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก็บอกว่า บทพิสูจน์นะบทพิสูจน์ของ มันเบอรี่เนี่ยมันเบอรี่คือหม่อนหรือตัวหม่อนครับนะอิหม่ามชาฟีอีเอาตัวหม่อนเนี่ยมาเป็นบทพิสูจน์ว่ามีอัลลอฮ์อยู่จริง อิหม่ามบอกว่า บทพิสูจน์ก็คือใบของ มันเบอรี่ใบของใบหม่อนนะใบหม่อน แล้วก็จะแก้ไขข้อข้องใจได้ทั้งหมดเลยเนี่ยพิสูจน์จากใบหม่อนเนี่ยมันจะแก้ไขข้อข้องใจได้หมดเลย อิหม่ามก็ไล่เรียงเลย ใบของใบหม่อนเนี่ยนะจะพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของอัลลอฮ์ ได้ยังไง ลองมาดูกันนะชายคนนั้นก็สงสัยเหมือนกับที่เราสงสัยนี่แหละ ไอ้ใบหม่อนเนี่ยมันจะพิสูจน์การมีอยู่ของอัลลอฮ์ได้ยังไง อิหม่ามชาฟีอีรอฮิมุลลอฮ์ท่านบอกว่า รสชาติและต้นไม้เลื้อยเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ รสชาติของมัน นะรสชาติของใบหม่อนเนี่ยมันก็มีอยู่ในตัวมันเรื่องนึงละ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยตัวหนอนไหมที่กินใบหม่อนเนี่ย ไอตัวหนอนเนี่ยคือหนอนที่มันมาเกาะที่ใบหม่อนเนี่ยนะแล้วมันก็กินใบหม่อนเข้าไปเนี่ยนะ เวลามันขับถ่ายออกมาเนี่ยมันเป็นใยไหมนี่ไง ไหมเนี่ยมันทำมาจากใบหม่อนจากไหนจากหนอนที่มันกินใบหม่อนเข้าไปเวลามันขับถ่ายออกมาเนี่ยมันเป็นใยไหม เมื่อผึ้งมากินใบหม่อน นะ ไอตัวหนอนกินใบหม่อนเข้าไปขับถ่ายมาเป็นใยไหม พอผึ้งมากินใบหม่อนขับถ่ายออกมาเนี่ยเป็นน้ำผึ้ง เป็นน้ำผึ้งนี่จากรสชาติของใบหม่อนนะเห็นไหมหนอนกินออกมาเป็นแบบหนึ่ง ผึ้งกินออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งพอกวางมากินใบหม่อน พอขับถ่ายออกมามันก็เป็นสารสังเคราะห์กลิ่นชะมดเชียง เป็นสารสังเคราะห์เป็นกลิ่นชะมดเชียง อิหม่ามชาฟีอีรอฮิมุลลอฮ์ก็ได้อธิบายว่าขอให้พิจารณาถึงปรากฏการณ์นี้ว่า ผู้ใดที่ทำให้เกิดผลแตกต่างกันจากแหล่งกำเนิดเดียวกันกินใบหม่อนใบเดียวกันเลย ตัวหนอนมากินออกมาเป็นไหม ผึ้งมากินออกเป็นน้ำผึ้ง พอ กวางมากินออกเป็นสมุดเทียง ใครทำได้ ใครทำได้ ใบหม่อนใบเดียวกันรสชาติของมันเนี่ย สร้างความแตกต่างให้เห็นโดยเด่นชัด นี่คิดแบบคนที่มีปัญญา และจะได้เห็นว่าโลกนี้ครับถูกสร้างมาด้วยกับพระผู้สร้าง และในรายละเอียดของโลกใบนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งในตัวเรา แต่ถ้าเป็นคนเกิดมาโดยไม่ใช้ปัญญาเกิดมาแล้วก็ตายไป อันตรายมันอยู่ที่ว่าหลังจากตายแล้วจะเป็นอะไรเพราะเกิดมาแล้วไม่ได้ใช้ปัญญาระวังว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นนี่คือข้อพิสูจน์ง่ายๆจากการที่เราได้ใช้ปัญญาครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์